แต่เราขึ้น
ลูกเสือเนตรนารีเหรอครับคุณหญิงเซต
แถวแถวช้านี่มัน
น่าจะใช่นะครับตอนนี้เป็นอ่าลูกเสือชาวบ้านนะครับ
นะคะ ลุงลุง ลุงอย่าแตกแถวนะลุง
อาหลงก็แล้วล่ะ
เดี๋ยวหลงนะเข้าแถวมาลุง
ตอนนี้ลุงจิมมี่ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ตรงมุมนู้น
ลุงจะมี่แตกแถวแล้วนะคะ
แตกแถวเด้อผู้ใดย่านเฮ็ด
ค่ะ
ค่อยๆขึ้นนะ
ดูลุงจะมี่
ค่อยๆขึ้นจะได้พักไปด้วยนะคะ
ลุงจิม
ดูลุงจะมี่นะคะ
ลุงจิมมี่หาอะไรกินอยู่ข้างครับ
หอบแล้วค่ะ
นะคะ
มาลุง ว่าจะว่ากินยาเขาบอกคือกิน
น้ำจาก
บอก
อยากอยาก
เขาเรียกว่าการดำรงชีวิต
อ๋อ
มันแห้งแล้ว
อ๋อ
มันมีน้ำอยู่ข้างในหน่อยๆ
เอา
อ่ะลุงหิวน้ำใช่ไหมสวัสดีครับ
อยู่ใบนั้นเหรอคะ เผื่อลงป่าเหรอ ลุงกัดลำเล็กไปหรือเปล่าเนี่ยลำใหญ่นี่กัดตัวนี้น่ะ
<laughs>
ลำเล็กมันจะพอกินเหรอ
เออลำนั้นแหละลุงน้ำจะเยอะ
ฮะ
เออ
เออนะครับ
กินอะไรลำนิดเดียว
ตอนนี้ป้าแตนแซวนะครับ อ้าว
จ้า
ทำไมไม่ขึ้นไปครับ <laughs> ไปไป
เอายาดมยาหม่องไหมคะ
มีอยู่แล้วเตรียมมา
อ่า
ตอนนี้
แล้ว
วันนี้ลุงเตรียมพร้อมนะคะวันนี้ลุงเตรียมพร้อม
อออกันอยู่นะฮะ
โดนหนามทิ่มแล้วยาย
ตอนนี้ลุงพลแวะอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านนี่นะ
ขึ้นเขาเลยนะครับ เราจะลงกลับคืนมาทางเดิมไหมเนี่ย
อันนี้คือขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้กำลังออกกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ติดติด ติดติดจ้ะติดติด
รถติดนะครับตอนนี้รถติดนะฮะ
กรุณาอย่าแตกแถว
อ่าตอนนี้
อืม
ตอนนี้พวกเราก็พากัน ปีนป่ายมาหลายท่านนะฮะรู้สึกทาง
ดูด้านหลังนะคะยังไม่หมดนะคะด้านหลัง
ทางที่ปีนป่าย รู้สึกจะมีความทรหดบ้างนะฮะ
ยาวประมาณ
ดูสภาพนะครับ
หนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ดูสภาพพื้นที่เด้อ นะครับ พิจารณาด้วยสายตาทุกท่านนะฮะดูพื้นที่นะครับ มันเป็นทางลาดชันนะครับ ถึงท่านไม่ได้มาท่านดูตามไลฟ์สดเลยนะครับ
ตรงนี้ยังไม่ชันเท่าไหร่นะคะนี่น่ะ
แล้วเป็นโขดหินด้วยนะครับ
จุดนี้ยังไม่ชันเท่าไหร่นะคะ
อ๋อจุดนี้ยังไม่ชันเด้อวะสั่นโอ้ย
ทางขึ้นมา
ได้ชันชันกว่านี้อีกนะ
มีเจ้าที่ป่าไม้ห้าคนนะคะ
ที่ไหน
นี่นะเป็นโขดหินนะครับ เป็นหินนะครับ
ไม่รู้จะกี่ยกนะเนี่ย
พักนี้แล้วก็อีกพักหน้าแล้วก็
อืม
เออสามพัก
สองกิโล
สามพักวะสั่น
ไปเรื่อยๆนะครับ
นู่นขบวน นู่นเลยนะคะนำหน้าไป
อันนี้เหรอครับปลาส้มนะ นี่นะครับปลาส้มมาแล้วนะครับทุกท่านนี่นะ
ไหนนะอ๋อปลาส้มก็มาด้วยนะคะ
นี่นะครับตัวนี้นะครับ
อันนี้นะ นี่บอกว่าปลาส้มนะสั่น
เนี่ยฮะ ยอดนะครับผมมองตรงนี้ปลาส้มมาโชว์ตัวแล้ว
โหทนายเก่งมากเลยนุ่น เรารู้สึกว่าจะล่าช้าลงแล้ว
ดูหน้าตาฮะ เหงื่อเริ่มออกแล้วฮะ
โอ้ยแมงกะบี้
<laughs> กระบี้
พลิกไม่เหรอ
ปั่นจักรยานยัง
โอ้ภรรยาอีกแล้ว
ยอดเลยอ่ะ
ขาแข็งแล้วฮะ
ใช่แมงกะบี้ปั่นจักรยาน
ยังอีกนู่น
ไม่หอบ
ใครบอกไม่หอบ
ยาว โหอย่าที่ไปถึงนู่นแล้ว
อันนี้ติดอะไรนะครับ
ติดอะไรป้าแตน
ติดอะไรเนาะฮะ
เอายาย่า
เปลี่ยนเกียร์เหรอ
อ่าพี่ยาย่า
โอ้พี่ยาย่า
อยากให้บอส
ฮะ
พี่ยาย่าเปลี่ยนเกียร์นะคะ
ช่วยไหม เอาสาวพลสาวพลจับยาย่าหน่อย
ถอยหลังละพี่ย่าเปลี่ยนเกียร์นะคะพี่
พี่ยา
พี่ยา
ย่าเปลี่ยน
ย่า
ย่าเปลี่ยนเกียร์แล้วนะคะ
เกียร์
วันนี้ป้าแตนจะสู้ต่อนะครับ
เกียร์ อันนี้ขึ้นไม่ไหวเลยต้องเข้าเกียร์ใหม่นะคะ
นี่เบาวิวบีวิวไปเลยนะคะเบาวิว
โอ้โหโจ้ถึงโน่นเลย ตามโจ้ไม่ทันเด้อ เข้าน้ำหนึ่งพักเติมน้ำมันแล้วนะคะ
ถ้าไม่ได้มาหาของป่านี่คงไม่มีใครเดินขึ้นเขา
เติมน้ำมันไว้ก่อนนะคะ
มันก็มี จะมี
ฟังเสียงเด้อพี่น้อง
สัตว์มีพิษเนาะ ก็ต้องระวังนะแมงไหวไหมแมง
โอ้ ตายละ เหนื่อยวะ หนักก็หนัก หนักน้ำนะเนี่ย
เอาลูกแหวนเห็นวิ่งมาก่อนแล้วทำไมอยู่ข้างหลัง
อ้าว
โอ้เร็วนะ
ลุง
ยังอีกยาวนะคะด้านหลังยังมากันไม่หมดนะคะ แต่ข้างหน้าไปถึงนู่นแล้วนะคะ
ขอกำลังใจ เยอะๆนะครับ นะครับ นี่ตอนนี้ป้าแตน อยู่ข้างหน้านี้นะครับ
อดิศรยังชูสองนิ้วอยู่นะคะ
ครับ
ยังสู้สู้อยู่
สบายครับสบาย ยังสบายอยู่นะครับ
มาถึงนี่แล้วคงกลับดงไม่ไหวแล้วมั้ง
ต้องระวังอย่างเดียวคือ
กลับก็คงได้กลับคนเดียวแล้วมั้ง
หินมันเป็นก้อนๆนี่ต้องระวังข้อเท้าพลิกนะครับถ้าท่านไหน อ่าเดินทาง คือเราเหยียบปุ๊บแล้วมันอ่า มันเมื่อนนะครับ ต้องระวังข้อเท้าพลิก นี่ครับมันเป็นก้อนๆนะครับ
หญ้าก็ตายหมดแล้ว
ตอนนี้หัวขบวนไป